สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมกับรถคุณพี่เสริมกับพี่น้ำนะคะ เป็นรถ Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจสีขาวมุกหล่อมากทุกคน คันนี้แต่งเป็นชุดแต่งงาน Victor รอบคันเลยค่ะ ราคาตัวรถยังไม่รวมแต่งอยู่ที่ 1,580,000 บาท ถ้าสีขาวมุกเพิ่มอีก 12,000 บาทค่ะ คันนี้เรามีตกแต่งนะคะ กระจังหน้าสเกิร์ตนะคะ เปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางนะคะ แล้วก็ใส่คิ้วล้อนะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมาก ด้านหลังก็ใส่ไฟท้ายคาเยนด้วย ตัวรถเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว เกียร์ออโต้ 6 สปีด แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ คันนี้ส้มจี๊ดเสริมหล่ออะไรให้กับพี่เสริมกับพี่น้ำบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะทุกคนค่ะ เริ่มจากด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ตกแต่งนะคะ กระจังหน้าใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า Victor เวอร์ชัน V2 นะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มมา Mustang สีโครเมียมแบบนี้ด้วย ส่วนไฟหน้านะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ทั้งไฟตัวกระจังและก็ไฟตัว V ตัวนี้นะ อยากจะได้เป็นสีขาวนะคะ หรือว่าสีน้ำเงินก็ได้นะคะ ตัวไฟกระจังเนี่ยทำเป็นไฟส้มไฟขาวได้ค่ะ ใส่ครอบไฟหน้าเพิ่มเติมให้ ไฟหน้าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น เป็นไฟหน้าทรงซีแคมแบบนี้ สเกิร์ตด้านล่างชุดนี้บอกเลยว่าหล่อและโดดเด่นมากๆ เพราะว่าลูกค้าเลือกทำคางข้างล่างนะคะ ให้เป็นสีขาวสีตัวรถเลย แล้วตัดด้วยสติกเกอร์สีเทาแบบนี้นะคะ คือสามารถสั่งได้ว่าจุดไหนแบบไหนอันไหนอยากให้เป็นสีอะไรนะคะ เราก็ออเดอร์นะคะ สั่งทำตามใจลูกค้าเลย คิ้วล้อคันนี้ใส่คิ้วล้อไซส์ขนาด 4 นิ้วนะคะ เป็นทรงหยักค่ะ ดู matte แล้วก็สวยนะคะ คุมล้อได้ดีมากๆเลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ คันนี้ใส่ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วค่ะ ใส่แม็กสีดำตัดก้านด้วยสีเงิน แล้วก็มีเม็ด milling แบบนี้ทำให้ตัวล้อดูหล่อและเท่มากๆ ส่วนยางนะคะ ใส่ยางเป็นยาง AT All Terrain สเปคยางอยู่ที่ 265 50 R20 ถามว่าทำไมถึงใส่สเปคยางตัวนี้รู้ไหมทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราใส่แล้วเนี่ยเลี้ยวนะคะ ก็จะไม่ติดด้วย เพราะว่าตัวยางเนี่ยแก้มมันไม่ได้หนานะคะ แล้วก็จัดทรงได้หล่อด้วยนะคะทุกคนโอเค มาดูกันต่อนะ คันนี้นะคะ มีฟังก์ชันบอกเลยว่าเทคโนโลยีการขับขี่เนี่ยมาครบเพราะอะไร เพราะมีทั้งกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็มี blind spot ให้ด้วยนะคะ ได้เทคโนโลยีการขับขี่เหมือนรุ่นท็อปไปเลยช่วยขับ แล้วก็มีระบบช่วยเบรกด้วย เบ้ารองมือจับนะคะ แล้วก็ครอบฝาถังครอบไฟท้ายใส่เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยค่ะ ด้านท้ายของตัวรถค่ะ ใส่ไฟท้ายคาเยนตัวนี้จะเป็นไฟแบบ LED ยาวๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตหรูหรามากๆ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างค่ะ ใส่สเกิร์ตงาน Victor ปลายท่อลูกค้าเลือกได้ว่าอยากได้ไปท่อไอเสียเป็นแบบทรง Infinity หรือว่าอยากได้ปลายท่อไอเสียแบบสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะอ่ะไปดูด้านในของตัวรถกันนิดนึงค่ะ ภายในของตัวรถค่ะหรูหรา luxury มาก ๆ ค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า multifunction มาครบ push start เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลย หน้าจอขนาด 12.4 นิ้วมาพร้อมกับระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินอัตโนมัติ แล้วก็เชื่อมต่อนะคะสมาร์ทโฟนได้ สั่งสตาร์ทรถล็อกรถเช็คพิกัดรถผ่านมือถือได้นะคะ แท่นชาร์จไฟไร้สายเกียร์ออโต้ 6 สปีด เบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยดูพรีเมียมและหรูหรามากๆ พร้อมกับเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ ระบบ safety ปลอดภัยมีมากมาย ตั้งแต่แอร์แบ็กแล้วทุกคนได้มา 7 ใบ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำวัดลิงก์ coil spring ช่วงล่างนุ่มนวลนะคะ ใครอยากได้รถแต่งหล่อๆได้แบบนี้ สามารถสั่งแต่งได้กับรถเอเวอเรสต์ทุกรุ่นเลย สามารถโทรหาส้มจี๊ดได้ค่ะที่เบอร์ 0922599346 ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวินโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ วันนี้ลาไปก่อนนะคะพี่ๆคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ถ้าอยากซื้อรถกับส้มจี๊ดโทรมาเลยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย